สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องไทยอุดรนะครับครับวันนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำไหลบัวกุ้งสดครับ ไหลบัว กรอบกรอบครับ ไหลบัวมาหายากขนาดครับไหลบัว กับตำไทยกุ้งสดน้ำปลาร้าครับก่อนจะมาคลิปก็ฝากพี่ฝากน้องก็ติดตามก็ subscribe ก็ไลค์ก็แชร์เลยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องไทยอุดรนะครับเนาะสิพาคลิปไปไหมมาครับมาดิ มากินตำไหลบัวน้ำกัน ไม่ได้กินโดนแล้วครับตำไหลบัวก็ได้ เอาไปแช่น้ำแข็งกรอบดีดีครับ อืม ทั้งกรอบทั้งหวานครับ สุดยอดเลยครับ ใส่กับกุ้งสดใส่ปลาแดกหลายๆวันนี้เว้ยเข้ากันปะยัง อืม โอ้แซ่บครับพี่น้อง อืม ทั้งกรอบทั้งหวาน ใส่กับมะเขือเทศหน่อยนี่ถือกันมันยัง อืม อืมหวานเจี๊ยบ อืม กุ้งเอาไปแช่โซดาเอาไปใส่ฟิตไว้ กรอบนี่ดีครับทั้งกรอบทั้งหวาน แทบไม่กินข้าวเลยครับ สุดยอดเลยครับเมนูนี้ตำไหลบัว แต่ว่าไหลบัวนี่หาซื้อยากหน่อยครับมันมีอยู่บางมื้อ แต่ว่าก็กรอบแซ่บสุดยอด จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องไทยอุดรนะครับเนาะสิบนาทีคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ก็แล้วแล้วครับ สวัสดีครับ